สวัสดีครับ จากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้ากันก็คือ มันคือน้ำเกลือนะครับ เป็นแบบขวดแบบนี้นะครับ NSS นี่นะครับ ขนาด 100 ml เดี๋ยวไม่ชัด ปรับก่อน นี่นะครับ 100 ml นะครับนี่ขนาด น่ารักมากดูดีดูดีกระปุกกระปิเลยนะครับ นี่ 100 ml นะครับ สิ่งที่ลูกค้าได้ไปก็จะเป็นขวดแบบนี้นะ 100 ml จุกมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ เขาก็จะบอกไว้ว่าขนาดวันทงวันที่อะไรแบบนี้วันผลิตใช่ไหม นี่ครับวัน expire วันผลิตอะไรอย่างนี้ ลูกค้าสามารถทักแชทหาเราได้นะ เดี๋ยวเราเช็คกับสต็อกให้ โอเค ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถสั่งซื้อกับเราได้นะครับ NSS 100 ml ขอบคุณครับส่งด่วนส่งไวภายใน 3 ชั่วโมงสั่งด่วนเราก็ไปส่งได้เลยครับ ยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรารบกวนลูกค้าสแกน QR code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ 30 คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักไปหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา 084-6581187 หรือ 089-4799822 นะครับร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน 3 ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ